เล่น survival ตอนกลางคืนอย่างนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะ เพราะเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่รอบข้างเราบ้าง แต่ว่าเราก็ดีที่มีเครื่องนับมอนสเตอร์อยู่ข้างขวาของเรานี่เอง ดูนั่นสิ skeleton หนึ่งตัว สวัสดีครับ ผมซันจาก MC Mr.Sunboy นะครับสำหรับ Minecraft Commands ในวันนี้เราจะมาทำ scoreboard นับจำนวนมอนสเตอร์ที่อยู่รอบข้างเราเหมือนตอนต้นคลิปนั่นเลยนะครับ มันจะทำยังไงนั้นไปดูกันเลยดีกว่า แน่นอนว่าในวันนี้เราจะเอา scoreboard เป็นตำแหน่งในการโชว์จำนวนมอนสเตอร์ใช่ไหมครับ ดังนั้นแน่นอนเราต้องใช้ command scoreboard แน่นอนครับ ก็เราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สิ่งที่เราจะทำวันนี้เราจะเอาจำนวนมอนสเตอร์ไปโชว์ใน scoreboard ใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะสร้าง objective กันก่อนนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง scoreboard objectives add แล้วก็ตั้งชื่อ scoreboard ครับ ซึ่งผมจะตั้งชื่อว่าเป็น monsters แล้วก็ชนิดเป็น dummy และก็ชื่อผมจะตั้งเป็น monster count นะครับ แล้วก็โดยที่ใส่ไอ้เนี้ย quote เข้าไปด้วยนะครับ หน้าหนังหน้าหลัง เพราะว่าตรงนี้มันเป็น format ของ JSON text component นะครับ ก็ enter ไปแล้วก็จะได้ objective ใหม่ชื่อว่า monster count แล้วก็ทีนี้เราก็จะ set display ไว้ที่ sidebar เพื่อให้ scoreboard นี้มันโชว์อยู่ข้างๆนะครับ scoreboard objective set display sidebar monster โอเค ทีเนี้ยเราก็มี monster count โชว์อยู่ข้างๆแล้ว เห็นไหม ไม่เห็น <laughs> ที่ไม่เห็นเพราะว่าเราจะต้องเซตค่าอย่างน้อยค่าหนึ่งก่อน อย่างเช่นเซตซอมบี้เป็นศูนย์ซอมบี้ monster ศูนย์นั่นก็คือตั้งค่าจำนวนซอมบี้ใน objective monster เนี่ยให้เป็นศูนย์เราก็จะเห็นซอมบี้โชว์ขึ้นมาครับ ก็อันนี้ก็คือเราก็มีการตั้ง objective monster ให้โชว์อยู่ข้างๆเราแล้วเนี่ยเรียบร้อยนะครับ เราก็อยากจะรู้จังเลยว่าจำนวนซอมบี้ที่อยู่ในโลกเราตอนนี้เนี่ยมันมีกี่ตัวกันแน่ อืม เราก็จะมาลองดูกันว่าเราจะทำไง วิธีการครับเราก็จะใช้หลักการในการอัปเดตทุกๆหนึ่ง tick ครับ อัปเดตทุกๆ tick เลยว่าตอนนี้มีกี่ตัว ซึ่งวิธีการอัปเดตเนี่ยก็เราจะเริ่มต้นจากการที่เราจะเซตเป็นศูนย์ก่อน แล้วเราค่อยบวกทีละตัวทีละตัวทีละตัวจนครบ เป็นยังไงวะ งั้นเราเรามาดูกันดีกว่า เราจะเอาคำสั่งนี้ copy มาไว้นี้ครับ อ่า เราก็จะเซตซอมบี้เนี่ยว่าเป็นศูนย์ก่อน หลังจากนั้นเราจะให้ซอมบี้แต่ละตัวเนี่ยรันคำสั่งเพิ่มคะแนนตัวเองหนึ่งคะแนน ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือ วิธีการเพิ่มคะแนนเราก็ scoreboard players add สมมติซอมบี้แล้วกันซอมบี้ monsters หนึ่ง ก็คือเราจะเพิ่มคะแนนซอมบี้ใน objective monster นี้หนึ่งคะแนน แต่ว่าถ้าเราสั่งอย่างนี้ปุ๊บ คะแนนมันก็จะเป็นแค่หนึ่งใช่ไหม แต่เราต้องการให้ซอมบี้ทุกตัวแต่ละตัวเนี่ยรันคำสั่งนี้ ดังนั้นเราก็จะแก้ตรงนี้เป็น execute As at e type เท่ากับ zombie แล้วก็ run scoreboard player ตรงนี้ปุ๊บ อ่า ถ้าเรา run อย่างนี้ปุ๊บกดเปิด lever ขึ้นมา ก็จะเห็นว่าตอนนี้ในโลกเรามีซอมบี้ทั้งหมด สิบเก้า ตัวด้วยกัน ตอนนี้มี สิบเจ็ด ตัวครับ บางตัวก็ despawn คงงั้นละมั้ง เออ ทีนี้ไงต่อครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานสำหรับการโชว์จำนวนมอนสเตอร์ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้มอนสเตอร์ก็เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องรู้ทุกตัวใช่ไหมว่าซอมบี้ทั้งหมดในโลกนี้มีกี่ตัว เราแค่อยากจะรู้ว่ารอบๆข้างเราเนี่ยมันมีซอมบี้กี่ตัว ดังนั้นเราจะพัฒนาคำสั่งของเราเพิ่มนะครับ คือสมมติผมอยากจะรู้ว่ารอบๆตัวผมเนี่ยในระยะสมมติ สามสิบสอง บล็อกละกัน มีมอนสเตอร์ มีซอมบี้ทั้งหมดกี่ตัว ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือเราจะต้อง execute ครับ execute as at <laughs> at แล้วก็ at p แล้วก็ as se เท่ากับซอมบี้ แต่ทีนี้ผมต้องการซอมบี้ที่อยู่ระยะใกล้ๆผมแค่ไม่เกิน สามสิบสอง บล็อก ดังนั้นผมจะใส่ comma distance เป็นจุดจุดสามสอง นั่นก็หมายความว่าผมย้ายตำแหน่งในการ run command จาก command block ตัวนี้มาเป็นตัวผม มาเป็นตำแหน่งของตัวผมแทน แล้วหลังจากนั้นผมก็เช็คว่าไอ้ซอมบี้เนี่ยในระยะ สามสิบสอง บล็อก ไม่เกิน สามสิบสอง บล็อกจากตัวผมเนี่ย ให้ซอมบี้แต่ละตัวนั้นอะ run scoreboard command อันนี้ ซึ่งทีนี้ปุ๊บ ผมก็จะ run ดู ก็จะเห็นว่ารอบๆผมในระยะ สามสิบสอง บล็อกนี้ไม่มีซอมบี้อยู่เลยนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่รู้จริงหรือเปล่าว่ามัน command อาจจะผิดใช่ก็ได้ใช่ไหม ดังนั้นเราจะมาสั่ง time set หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วกันเที่ยงคืนพอดี แล้วเราก็จะรอ monster เกิด เอ๊ะไม่ต้องรอก็ได้สิ เราก็สร้างซอมบี้ตรงนี้เลยปึ๊บ ก็จะเห็นว่ามีซอมบี้อยู่หนึ่งตัวใกล้ๆผมในระยะ สามสิบสอง บล็อก ถ้าผมออกไปไกลขึ้นก็จะ <laughs> โอเค ก็ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้มันก็มีซอมบี้ spawn เพิ่มขึ้นมาใช่ไหม ดังนั้นถ้าผมบินขึ้นไปสูงๆนิดนึง ซอมบี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ละ เพราะว่าไม่มีซอมบี้อยู่ในระยะ สามสิบสอง บล็อกจากตัวผมนั่นเองนะครับ ทีนี้คำสั่งนี้ก็ปรับได้แหละ ก็อย่างที่บอกว่า อันเนี้ยเรา fix ไว้ที่ สามสิบสอง บล็อก ถ้าเราอยากจะเพิ่มหรืออยากจะลด เราก็เพิ่มลดได้ตามสบายใจชอบเลย ทีเนี้ยถ้าเกิดเรามีซอมบี้แล้ว แต่เราอยากได้ monster ตัวอื่น เราก็สามารถทำได้เลย ไม่ยากเลยนะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้ chain command block ต่อเข้าไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็เอาคำสั่งนี้ ก๊อป แล้วก็แปะครับ สมมติว่าผมอยากจะนับจำนวน skeleton ที่อยู่รอบๆตัวผม ผมก็แค่เปลี่ยนซอมบี้เป็น skeleton แล้วผมก็เอาก๊อปเข้ามานี้ด้วย มาแปะตรงนี้ แล้วก็ add skeleton แล้วก็อย่าลืมแก้ข้างหน้าด้วยก็คือผมจะต้อง type เป็น skeleton เพื่อให้คนที่รันคำสั่งคือ skeleton ครับปึ๊บก็จะเห็นว่ารอบๆตัวผมในระยะ สามสิบสอง บล็อกนี้มี skeleton หนึ่งตัวและซอมบี้หนึ่งตัวนั่นเอง ซึ่งอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็คงแถวๆนั้นมั้ง ทีนี้เราได้ สอง ตัวแล้วเราอยากจะเพิ่ม เราจะจะเพิ่ม creeper เราอยากจะเพิ่ม spider เราอยากจะเพิ่ม enderman เราก็สามารถเพิ่มได้เลยตามตามที่เห็นเมื่อกี้เราแค่แก้คำว่า type ตรงนี้ แล้วก็แก้คำว่า skeleton ตรงนี้ แค่นั้นเองเราก็จะสามารถได้จำนวน monster เรียบร้อยแล้วในระยะที่ตัวเองต้องการ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับ Minecraft Command ในวันนี้นะครับ และนี่ก็คือเป็น map เอส บี Survival ซึ่งเป็นคลิปล่าสุดที่ผมลงนี่เองนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตาม เอส บี Survival ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ผมจะเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลเลยนะครับ และนี่ก็คือ <laughs> นี่ไม่ใช่ map เอส บี Survival ของจริงนะครับ อันนี้ผมก๊อปมานะครับ แล้วผมก็ enable command เป็นพิเศษนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้ผมในซีรีส์นั้นด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ